ก็แถลงข่าวผลการจับกุมนะครับ เป็นในเรื่องของ การจับกุมตามหมายอินเตอร์โพลแล้วก็ หลบหนีเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ overstay ด้วย นะครับรูปแบบแถลงข่าวก็เหมือนเดิม เดี๋ยวทางท่านรองเม็กนะครับ ที่รับผิดชอบในการกำกับดูแลการสืบสวนภาพรวมของสตมนะครับ จะเกริ่นนำนะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะครับ ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดกับพี่น้องสื่อมวลชนขอเรียนเชิญท่านรองเม็ก
ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้บัญชาการท่านผู้ว่าการแล้วก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นผลการปฏิบัติงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผบตรนะครับท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านรองผบตรคือท่านพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์นะครับที่สั่งการมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับให้ เราดำเนินการในการทำคดีที่เกี่ยวกับคนร้ายข้ามชาติต่างๆแล้วก็มีการเฝ้าระวังนะครับโดยท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์นะครับก็ได้สั่งการลงมาให้ กำกับดูแลแล้วก็มีการดำเนินการมีผลการปฏิบัติงานในวันนี้วันนี้เนี่ยเราจะไปแถลงข่าวในเน้นในเรื่องของคดีที่เกี่ยวกับ ต่างชาติโดยเฉพาะวันนี้มันจะมีสามคดีเป็นคดีที่ผู้ต้องหาเป็นชาวเกาหลีนะครับ คดี แรกนะครับเป็นคดีของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสามนะครับเป็นการจับ ผู้ต้องหาชาวเกาหลีเป็นหมายจับ ข้ามชาตินะครับหมายจับเป็น Red Notice แล้วก็มีการดำเนินการโดย ตมสามนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าการก็คือท่านพลตำรวจตรีวริศสิริลีละสิรินะครับท่านผู้การตมสามวันนี้มาแถลงข่าวกับเรานะครับแล้วก็ มีเจ้าที่ที่คอยอธิบายหน้าชาร์ตนะครับสำหรับคดีต่อมาก็จะเป็นคดีของ ตมสี่นะครับตมสี่จะมีการทำจับคดีที่บุรีรัมย์แล้วก็เป็นคดีผู้ต้องหา Red Notice เช่นกันนะครับมีการจับกุมในขณะที่จะหลบหนีออกนอกประเทศซึ่งคดีนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นของการขยายผลอยู่อีกหลายหลายส่วนนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับส่วนคดีที่สามก็จะเป็นเรื่องของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่ร่วมกับปปสนะครับจับสองคนเป็นคนชาวเกาหลีเช่นกันนะครับจับเรื่องยาเสพติดนะครับ คดีแรกนะครับเป็นคดีของตมสามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการมีอะไรที่จะกล่าวกับสื่อมวลชนครับนะครับ
คดีนี้ที่มันเป็นคดีที่ได้รับมอบหมายนโยบายนะครับอย่างที่ท่านรองได้แจ้งมาแล้วนะครับเคสนี้ที่น่าสนใจคือนอกจากจะเป็นเคสหมายแดงนะครับก็ยังเป็นการที่ overstay ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง วันนะครับ แล้วก็มูลค่าความเสียหายเนี่ยถ้านับเป็นเงินเกาหลีก็เกือบ หกพัน ล้านวอนถ้าตีเป็นเงินไทยก็หนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับ ซึ่ง เราเราได้รับนโยบายมาก็มีการตรวจตาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นคดีน่าสนใจเลยได้นำมานำเสนอครับครับ
สื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับเคสนี้นะครับทางกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสามนะครับ ได้มีการบูรณาการร่วมกัน ในการทำการจับกุมหนุ่มเกาหลีใต้คนนี้นะครับ จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตมสามนะครับได้สืบสวนปราบปราม ในเขตพื้นที่ บางมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ได้สืบทำการสืบสวนหาข่าวและก็ได้รับข้อมูล จากพลเมืองดีนะครับว่าได้มี หนุ่มเกาหลีใต้นะครับได้ เป็นบุคคลต้องสงสัย มีการเข้ามาอยู่ในประเทศและการอนุญาตสิ้นสุดนะครับได้ ได้เข้ามา ท่องเที่ยวชอบเข้ามาท่องเที่ยวใน แถวในร้านใน Walking Street นะครับ แล้วทางเราก็ได้ วางกำลังแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ครับจนในวันที่ หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ได้พบ คนต้องสงสัยนี่นะครับหน้าบริเวณผับแพนด้าครับในถนน Walking Street นะครับ ก็ทางเจ้าที่เราก็ได้แสดงตัวเป็นเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและก็ได้ทำการขอ ตรวจสอบเอกสารหนังสือเดินทางนะครับ ซึ่งครั้งแรกหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้บอกว่า เอกสารหนังสือเดินทางของเขา หายนะครับเราจึงได้นำตัวเขาไปที่ ที่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีครับทำการ ตรวจสอบเอกสารจากการตรวจสอบ ในระบบสารสนเทศของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับก็พบว่า หนุ่มเกาหลีคนนี้ อายุประมาณสามสิบห้าปีชื่อนายคิมขอสงวนชื่อจริงนะครับ เป็นชาวเกาหลีใต้ ได้เข้ามาอยู่ใน อยู่ในประเทศไทยล่าสุดเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และอยู่จนจนครบสิ้นสุดการอนุญาตในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนับจากวันที่ได้ทำการจับกุมนี้ได้อยู่เกินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง วันครับ และจากการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าบุคคลคนนี้ได้มี หมายแดงจากประเทศเกาหลีใต้ มีการ เป็นข้อหาเกี่ยวกับ การสมรู้ร่วมคิดเกี่ยวกับการทำเว็บพนันบอลนะครับในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมีมูลค่า เงินหมุนเวียนประมาณ หกพัน ล้านวอน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ได้ นำตัวผู้ต้องหาคนนี้ ไป ที่ ไปส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาครับเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับมาเป็นของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่นะครับมีตม.จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นผู้จับกุมคดีนี้นะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างการประสานงานกับสถานทูตต่อไปในการที่จะขยายผลที่เกี่ยวข้องครับขออนุญาตเชิญเชิญตัวแทนของ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่ครับ
ครับเรียนผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในส่วนคดีนี้นะครับเป็นการจับกุมคนสัญชาติเกาหลีใต้นะครับเหมือนเดิมนะครับเบื้องต้นเนี่ยพฤติการก็คือ คนเกาหลีนะครับชื่อชื่อชื่อเล่นนะครับนายมุนนะครับนายมุนเนี่ยเดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับเดือนในเดือนมกรานะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยพบว่ามีการขออยู่ต่อในราชอาณาจักรนะครับเรื่อยมานะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยตรวจสอบว่ามีการขออยู่ต่อประเภทวีซ่านะครับอุปการะภรรยาไทยนะครับนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับภรรยาเป็นคนอำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวีซ่าได้รับอนุมัติถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนที่ผ่านมานะครับจากการตรวจสอบข้อมูลในระบบสารสนเทศเนี่ยเพราะว่าอยู่เกินมาแล้วนะครับวันที่จับกุมเนี่ยไปตรวจพบเนี่ยเป็น ที่พักนะครับแถวซอยเพชรบุรีตัดใหม่นะครับก็อยู่เกินไป ยี่สิบหก วันนะครับก็จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับในในมูลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ภรรยาก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเช่นกันนะครับก็ในทางการสืบสวนเนี่ยเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็ตรวจสอบมาจนจนเจอตัวนะครับทีนี้เมื่อเจอตัวเสร็จนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามีหมายจับนะครับหมายแดง Red Notice ของสถานทูตเกาหลีใต้นะครับที่ร้องขอไปที่อินเตอร์โพลนะครับก็เป็นคดีฉ้อโกงประชาชนนะครับพฤติการก็คือในมูลเนี่ยตอนอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับได้หลอกลวงนะครับได้หลอกลวง คนมีอายุนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการ มีปัญหาขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลแล้วก็ต้องมีคดีที่ใช้ต่อสู้ที่ศาลนะครับเป็นจำนวนเงิน หกสิบหก ล้านวอนนะครับ หกสิบหก ล้านวอนอีกคดีหนึ่งก็ไปหลอกลวงคนอื่นว่ามีคดีขึ้นศาลเหมือนกันนะครับขอบัตรเครดิตเข้ามานะครับเอามาช่วยนะครับในการขึ้นเสียค่าใช้จ่ายในทางศาลหน่อยนะครับก็รวมรวมมูลค่าความเสียหาย แปดสิบสาม ล้านวอนนะครับ แปดสิบสาม ล้านวอนก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทนะครับเบื้องต้นก็จับกลุ่มข้อหาอยู่เกินกำหนดอนุญาตนะครับส่งสน.มักกะสันในคดีต่อไปแล้วก็ในส่วน Red Notice ก็ประสานทางสถานทูตดำเนินการนะครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับมีการกระทำความผิดลักษณะเนี้ยอีกหลายมีผู้มีผู้เสียหายอีกหลายคนที่นู่นนะครับก็เขาเขากำลังขยายผลในส่วนของเขานะครับเราทำงานร่วมกันกับ ท่านกงสุลเกาหลีอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำให้มีผลการดำเนินการและมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่เสมอนะครับสำหรับคดีที่สามนะครับเป็นคดีของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับเป็นการทำงานร่วมกับปปสนะครับมีการจับผู้ต้องหาสองคนขออนุญาตเชิญท่านผู้การในในกรณีนี้ครับ
ครับเรียนท่านผู้ว่าการท่านรองผู้การครับและพี่น้องสื่อมวลชนครับในส่วนเคสของ ที่สามนี่นะครับเป็นเคสเกี่ยวกับ ผู้ต้องหาชาวเกาหลีนะครับได้ดำเนินการ เราได้รับการประสานงานจากสำนักงานอัยการที่ประเทศเกาหลีนะครับผ่านมาทางสำนักงาน ปราบปรามยาเสพติดนะครับก็ได้มีการประสานงานกันนะครับว่าผู้ต้องหาที่เขาจับไปที่เกาหลีเนี่ยสามคนนะครับมีการดำเนินการ รับพัสดุจากเมืองไทยนะครับซึ่งจากการขยายผลจากผู้ต้องหาที่เกาหลีสามคนเนี่ยก็รับทราบว่า มีผู้จัดหา ยาเสพติดนะครับส่งไปที่ประเทศเกาหลีเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเป็นชาวเกาหลีนะครับทางปปสก็ได้มาประสานกับทาง บก.สืบสวนนะครับเราทางเราก็ได้ให้กองกับหนึ่งนะครับของบก.สืบสวนลงไปตรวจสอบนะครับจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีอยู่ที่แถวรัชดานะครับก็ได้ดำเนินการจัดชุดเฝ้านะครับจนสามารถได้ตัวผู้ต้องหาสองรายนี้นะครับ มาดำเนินคดีนะครับแล้วก็เตรียมรอส่งกลับนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้องกักนะครับฮะ
ครับเชิญเจ้าหน้าที่ของกองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการสืบสวนสอบสวนที่หน้าชาร์จครับ
ครับขออนุญาตท่านผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นการจับกุม ชายชาวเกาหลีใต้สองรายนะครับในข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับหรือ overstay นะครับจำนวนสองรายนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับที่มาที่ไปของเคสนี้นะครับก็คือทาง กองบังคับการสืบสวนสอบสวนของสตมเรานะครับได้เบาะแสมาจากทางสำนักงานอัยการสูงสุดของสหรัฐเกาหลีนะครับหรือเกาหลีใต้แล้วก็ ทางปปสของไทยนะครับก็ทราบว่า ช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาครับมีการส่งพัสดุก็คือเป็นยาเสพติดนะครับเป็นยาไอซ์ไปที่ประเทศเกาหลีใต้ทางศุลกากรครับของ สนามบินที่อินชอนนะครับก็ได้ตรวจพบว่าพัสดุดังกล่าวเนี่ยด้านในบรรจุยาไอซ์ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสน กว่าบาท อ่า แล้วต่อมาครับทางสำนักงานอัยการสูงสุดเกาหลีใต้นะครับก็ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ที่ประเทศเขานะครับ สืบสวนสอบสวนขยายผลมาจนทราบว่า สองคนนี้นะครับมีส่วนในการกระทำความผิดจึงส่งเบาะแสและก็ข้อมูลมาที่สตม.แล้วก็ปปส.ของไทยครับ ทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนครับของสตม.เราก็ได้ ตรวจสอบจากข้อมูลในสารบบนะครับข้อมูลสารสนเทศก็ทราบว่า สองรายนี้ครับก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว โดยนายนำนะครับนายนำอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ช่วง กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนนายจังนะครับอายุสี่สิบสี่ปีเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาปีที่แล้วนะครับทั้งสองรายเนี่ยเข้ามาด้วย การยกเว้นการตรวจลงตานะครับหรือผผเก้าสิบก็คืออยู่ได้แค่เก้าสิบวัน ตรวจสอบทั้งวีซ่าแล้วแล้วก็ที่พักนะครับก็ทราบว่าพักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษกสิบเจ็ดช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาครับทีมงานของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสตม.แล้วก็ปปสนะครับก็บูรณาการร่วม ไปตรวจสอบที่โรงแรมดังกล่าวนะครับพร้อมกับเชิญให้ทางผู้จัดการโรงแรมนะครับร่วมตรวจสอบด้วยนะครับก็พบสองรายนี้ครับพักอาศัยอยู่ในโรงแรมดังกล่าวจริงนะครับก็ มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปครับว่าเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับหรือ overstay ซึ่งปัจจุบันก็ได้ นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสตม.ดำเนินคดีแล้วก็อยู่ในระหว่างควบคุมตัวที่ห้องกักของตม.เราครับขอบคุณครับ
ครับก็เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็มาพบผบตรของเรานะครับ โดยในการพบกันแล้วก็มีการทำลงนามร่วมกันที่จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและทำงานด้วยกันรวมถึงได้มามอบประกาศชมเชยนะครับเจ้าที่ตำรวจของสำนักงานตำรวจคนเข้าเมืองด้วยวันนั้นก็ ก็ท่านผบตรก็ได้ขอบคุณกับตำรวจเราไปไปด้วยนะครับก็เป็นผลการปฏิบัติแล้วก็เชื่อว่าการทำงานร่วมกันก็คงจะมีการลักษณะเช่นนี้อย่างใกล้ชิดทำให้อาชญากรรมมันมันลดน้อยลงไปในประเทศของเราต่อไปนะครับก็ขออนุญาตเชิญท่านผู้บัญชาการครับ
เชิญสื่อเลยครับ
ในเรื่องของการลงนามเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยครับทางการเกาหลีได้มีการเปิดเผยในส่วนของตัวของผู้กระทำความผิดที่หลบหนีเข้ามาเมืองไทยให้เรามากน้อยแค่ไหนครับ
คือในในส่วนของเกาหลีนะครับในกรณีที่เขาสืบสวนพบนะครับว่ามีการหลบหนีเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราในทางสืบสวนก่อนเลยนะครับเดิมเนี่ยมันจะต้อง มีการจะตรวจสอบพบอย่างเดียวก็คือกรณีที่มีการขึ้น แจ้งตำรวจสากลแล้วก็มาขึ้น Red Notice ณ ปัจจุบันเนี่ยที่เรามีการ ทำข้อตกลงกันเนี่ยเราจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางตั้งแต่ชั้นสืบสวนแล้วก็ จะให้การทำงานการติดตามข้อมูลต่างๆมันรวดเร็วขึ้นก็เชื่อว่าประสิทธิภาพในการสืบสวนจับกุมก็ต้องดีขึ้นขึ้นไปด้วยครับ เชิญสื่อมวลชนเลยครับ
ถามถามประเด็นอื่นได้ไหมครับ ในส่วนของคดีที่มีผู้ต้องหาคดีหนึ่งครับก็คือคุณบอยพัทยาครับได้ว่ามีการหลบหนีออกนอกประเทศไปเนี่ยครับในส่วนตรงนี้มีมีทางตมมีข้อมูลไหมครับว่ามีการหลบหนีไปทางช่องทางไหนอะไรเงี้ยครับ
คือตาม ที่ท่านรองสุรเชษฐ์ให้ข้อมูลนะครับในในส่วนของระบบก็ตรวจสอบพบก็เฉพาะในส่วนของ นายนายวีระนะครับที่มีการเดินทางออกไปก่อนที่จะออกถูกออกหมายจับ แค่นั้น คือในรายละเอียดเนี่ยผมว่าต้องต้องรอท่านรองสุรเชษฐ์ให้ ให้ข้อมูลแถลงข่าวนะครับเพราะว่าในส่วนของสตมเราก็ทำข้อมูลส่งท่านรองสุรเชษฐ์ครับ
จากการ
หมายจับออกวันที่สิบเจ็ด
จากการตรวจสอบของเราอะครับพอจะบอกได้ไหมครับว่ามีการออกไปช่องทางไหนอะไรยังไง
เดินทางปกติครับเพราะว่าเขาเดินทางออกไปก่อนที่จะถูกออกหมายจับ ครับ
ปลายทางไปที่ไหนครับ
ก็เดี๋ยวรอท่านรองสุรเชษฐ์ผมคิดว่าเดี๋ยวคงได้วันนี้คงมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนของท่านรองสุรเชษฐ์นะครับ
ในส่วนของการเฝ้าระวังของของตมครับในเรื่องของผู้ต้องหารายอื่นนะครับ
ตอนนี้
รายอื่นก็เป็นไปตามระบบคือถ้าถูกออกหมายจับมันก็มาลงระบบในส่วนของสตม
การเพิ่มความ
นะครับมันจะเป็นประเด็นอย่างนี้คือในส่วนการเดินทางเข้าออกตามช่องทางที่ประกาศตามราชกิจจาคือถ้าเขาเดินทางถูกต้องเนี่ยเขาเดินทางออกไม่ได้สำหรับคนที่ถูกหมายจับเพราะมาลงในระบบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอาชญากรก็จะหลบหนีตามช่องทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเดินทางจากต่างประเทศนะครับตัวเองมีหมายจับเดินทางเข้ามากบดานในประเทศไทยนะครับประเด็นก็คือก็ตามช่องทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นกรณีที่จะเดินทางเข้ามาตามช่องทางที่ถูกต้องและมีหมายจับเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงรวมถึงการเดินทางออกด้วยนะครับ
ตอนนี้หมายจับที่ออกมาทั้งหมดอ่ะสามคนนะครับที่ว่าที่ท่านสุรเชษฐ์บอกว่ามีสามคนตอนนี้ข้อมูลของเรามีการออกนอกประเทศไปกี่คนแล้ว
ก็อย่างที่บอกก็มีข้อมูลของน่าจะของนายวีระนะครับเขาเดินทางออกก่อนที่หมายจับจะออก เดี๋ยวลองถามท่านรองสุรเชษฐ์น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าท่านมีทีมสื่ออยู่แล้วและทีมเราเราก็ทำข้อมูลให้ท่านรองสุรเชษฐ์อยู่